ค่ะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Twenty One Millionaire ทุกๆท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่มีความต้องการที่จะสมัคร GDI Premium นะคะ วันนี้แป้งก็ได้ทำวิดีโอตัวนี้มาสอนวิธีการสมัครแบบง่ายๆเลยค่ะนะคะ สมัคร GDI Premium เพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เป็น Premium กันทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็จะต้องทำการล็อกอินเข้าสู่หน้า Member ของ GDI ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆกรอก username password ให้เรียบร้อยนะคะอ่าแล้วก็กดปุ่ม sign in ได้เลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้า Home นะคะ แต่ให้เพื่อนๆค่ะ คลิกตรงเมนูตรงนี้นะคะ GDI Premium ตรงนี้ค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะที่บอกว่า GDI Premium แล้วก็รายละเอียดตรงนี้ ให้เพื่อนๆค่ะ คลิกที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ที่บอกว่า Add Premium Package ได้เลยค่ะ พอคลิกแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยทำการ confirm ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกด confirm นะคะ ให้เรา check box ตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค พอเช็คแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่ม confirm ได้เลยค่ะอ่าพอ confirm เสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เขาบอก you almost done แต่ว่าเราจะต้องทำการชำระเงินก่อนนะคะ กดที่ go to checkout ได้เลยค่ะ พอกดมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาสู่หน้าขั้นตอนการชำระเงินนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเลือกขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มตรงนี้อีกทีนะคะ please check the box ตรงนี้ค่ะนะคะ กดก่อนนะคะ และเพื่อนๆก็ทำการเลือกค่ะว่าจะชำระช่องทางไหน มันมี สอง ช่องทางด้วยกันก็คือบัตรเครดิตหรือ K-Web Shopping Card ที่เรามีกันกับ PayPal นะคะสำหรับคนที่มี PayPal ค่ะ PayPal จะต้องมีเงินในบัญชี PayPal เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เหรียญนะคะ ขั้นต่ำเลย มีในนั้น สี่สิบ เหรียญถึงจะสามารถทำการชำระได้ทันที เพื่อนๆก็กดไปที่ PayPal ตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยสำหรับคนที่เคยตั้งค่าการชำระเงินด้วย PayPal อยู่แล้ว เขาก็จะทำการหักเงินไปทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ทำการไม่เคยทำการตั้งค่าเลยเนี่ย เขาก็จะให้เรากรอกอีเมลของ PayPal นะคะ เพื่อทำการยืนยัน PayPal ของคุณ พอเรายืนยันเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการตัด PayPal ของเรานะคะ แต่สำหรับคนที่เลือกบัตรเครดิต หรือบัตร K-Web Shopping Card เพื่อนๆจะต้องมีเงินอยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นขั้นต่ำ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นขั้นต่ำ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องไปทำตรงนี้ก่อนค่ะ เปลี่ยนวงเงินซื้อสินค้านะคะ ต้องตั้งค่าวงเงินซื้อสินค้าขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ถึงจะสามารถชำระ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ K-Cyber นะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าตรงเปลี่ยนวงเงินสินค้าของ K-Web Shopping Card ของเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ สองพัน บาทตรงนี้นะคะ พอตั้งค่าเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะคะ มีเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาท ตั้งค่าวงเงิน สองพัน บาท พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเช็คตรงนี้ค่ะว่า card number ของเราถูกต้องไหม สิบหก หลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ เช็คดูเดือนกับปีที่หมดอายุตรงนี้ถูกต้องไหม แล้วก็มากรอกเลข ซี เอส วี ตรงนี้ค่ะ พอเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วเนี่ย เราก็มากดตรงที่ Pay with Credit Debit Card ตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่า พอชำระเรียบร้อยนะคะ เขาทำการตัดเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่า congratulations ตรงนี้นะคะ เข้ามาสู่หน้าตรงนี้ ก็แสดงว่าเราได้เป็น GDI Premium เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการสมัคร GDI Premium ง่ายไหมคะ ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ ก็จะทำให้เราเป็น GDI Premium ได้แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่สมัคร Premium ด้วยนะคะ ก็ขอให้โชคดีสำหรับการเป็น Premium ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ